รู้ไหม คุณกำลังแบ่งปันเศษอาหารในบ้านกับใคร มด จิ้งจก แมลงสาบ หนู แมลงวัน กลิ่นหมักหมมที่คุณจะได้รับ เชื้อโรคในบ้านที่สะสมมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกๆวัน แต่วันนี้ปัญหาทุกอย่างจะหายไป ด้วยนวัตกรรมกำจัดเศษอาหาร KEEN Bio Composter ที่ใช้จุลินทรีย์คัดเลือกสายพันธุ์เฉพาะเพื่อย่อยสลายเศษอาหารให้คุณอย่างมีประสิทธิภาพ เปิดเครื่อง ใส่เศษอาหาร เข้าสู่กระบวนการย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยคุณภาพสูง พร้อมเทคโนโลยีที่จัดการเรื่องกลิ่น ผสานดีไซน์สวยล้ำสมัยของตัวเครื่อง ติดตั้งง่าย ประหยัดไฟ สามารถกำจัดขยะอาหารให้คุณได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบปัญหากลิ่นหมักหมม เชื้อโรค และสัตว์รบกวน พร้อมได้ปุ๋ยคุณภาพสูง ไปเติมเต็มความสวยงามเล็กๆให้กับโลก เปลี่ยนชีวิตคุณและคนในบ้านให้ดีขึ้น เครื่องย่อยเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ย KEEN Bio Composter สิ่งเหลือทิ้งสู่สิ่งสร้างสรรค์